อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผล ได้ความเป็นอรหันต์หรือความเป็นอนาคามี นะ แค่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก โยมอาจจะคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นใช่เหรอใช่ง่ายขนาดนี้แหละ นะ เราได้รวบรวมพระสูตรเกี่ยวกับอานาปานสติมาให้30กว่าพระสูตร นะ30กว่าพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าตรัสทั้งชีวิตมีแค่นี้ นะ เราดึงมาโดยสังเขป ดังนั้นอานาปานสติ ถ้าเราทำอยู่ในกรอบนี้ไม่มีผิด นะ ในหน้าปกโยมจะเห็นว่าคำว่าอานาปานสติเป็นเส้นๆลงมา เราทำเหมือนพระสูตรที่เปรียบเหมือนฝนธุลี นะเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแล้วมีฝนตกลงมานะ ฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นในเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามควรแก่ฐานะ นะ ฝุ่นธุลีก็คืออกุศลทั้งหลายที่ฟุ้งขึ้นมาในจิต อานาปานสติระงับได้ มีปัญหาอกุศลเกิดขึ้นกลับมารู้ลมหายใจ และอานาปานสติเนี่ยพระองค์บอกว่าก็คือกายคตาสติ กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจ ชื่อว่าโยมไม่ลืมอมตะ อมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพาน โยมจะได้นิพพาน แค่รู้ลมหายใจเข้าออกตัวเอง เพราะอะไร เพราะการที่บุคคลกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย มันเป็นการสร้างภพใหม่ พระองค์ตรัสไว้เลยว่าภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เห็นไหม เรากำลังสร้างภพใหม่ตลอด ภพคืออะไรภพคือที่ตั้งของวิญญาณ ที่พระองค์เปรียบเหมือนผืนนา มีผืนนานะ มีผืนนาแล้วมีวิญญาณเมล็ดพืชลงไปตั้ง เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณกรรมหรือภพเปรียบเหมือนผืนนา ที่พระองค์ตรัสว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง นะ กรรมคือผืนนา กรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืช ความสดของพืช อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของสัตตานัง สัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวก็เกิดขึ้น กามาภพเกิด ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่ากรรมภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ รูปภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ อรูปภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ท่านก็ตรัสเหมือนกันหมด เปลี่ยนแค่คำว่า ธาตุอันซาม ธาตุปานกลาง ธาตุปราณีต แค่นั้นเอง พอเป็นรูปภพท่านก็บอกเหมือนเดิม กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง มัชฌิมายะธาตุยา วิญญาณังปฏิทิตัง นะ เห็นนะ เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นคำว่าภพใหม่ไม่ใช่แค่เราตายไปแล้วเราได้ อัตภาพใหม่ แต่ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตาม นั่นคือเรา ได้สร้างภพใหม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจน่ากลัว พระองค์บอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด สิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นั้นการที่บุคคลคิดขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ย พระองค์จึงให้ระวังมาก ระวังอะไรก่อน ระวังความคิดอกุศล อกุศลเกิดมาปุ๊บโยมต้องทิ้งทันที ถ้าโยมไม่ทิ้งโยมเสพคบปัญหาคืออะไร โยมจะเกิดเป็นนิสัย นิสัยฝั่งไม่ดีเรียกอนุสัย นิสัยฝั่งดีเรียกอุปนิสัย โยมจะเกิดอนุสัยขึ้น เกิดนิสัยในการเสพคบ คิดเรื่องอกุศลตลอดทั้งวัน นี่ เกิดนิสัยไหม จิตโน้มไปในอารมณ์ใดมากๆ จิตก็จะพุ่งไปในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆ แล้วเวลาจะตาย โยมจะคิดอะไร ก็คิดสิ่งที่โยมเคยเสพคบมามาก อกุศลนั่นเอง พระเจ้าจึงบอกว่าอกุศลอย่าคิด รีบทิ้ง คิดปั๊บรีบทิ้ง ละนันทิทันที เมล็ดพืชมันตั้งปุ๊บปัดมันออก มันตั้งปุ๊บปัดมันออกทันทีเลย ละนันทิทิ้งไป ทิ้งแล้วเอาจิตอยู่กับอะไร อยู่กับกายของเรา ลมหายใจเข้าออก ถ้าโยมทำงานให้อยู่กับการทำงาน ถ้าเดินให้รู้ว่าเดิน ถ้ายืนให้รู้ว่ายืน นั่งให้รู้ว่านั่ง นอนให้รู้ว่านอน นอนก็ภาวนาได้พระองค์บอกเลยว่าภิกขุแม้นอนอยู่ แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ยเมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเดือดแค้นขึ้นมา เธอก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นคนปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด เห็นไหม แต่นั้นการภาวนาไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากอย่าไปคิดสูงเกินไกลเกิน เป็นเรื่องในใจของเราไม่ต้องไปโชว์ไม่ต้องไปอวดใครด้วยเรื่องอยู่ในใจของเราแค่เรารู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นแล้วก็ทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆจบแล้วทุกอย่างง่าย ไม่มีรูปแบบหลายรูปแบบโยมจะแต่งตัวยังไงก็ได้ นะ โยมจะอยู่อิริยาบถใดก็ได้สถานที่ใดก็ได้ไม่มีข้อจำกัดในการภาวนา อยู่ที่ใจของเรา อานาปานสติเนี่ย คือสติปัฏฐานสี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ทุกครั้งที่โยมเอาจิตอยู่กับลมหายใจคือโยมอยู่กับกุศล โยมอยู่กับกุศล1ชั่วโมงโยมเบียดอกุศลไปได้แล้ว1ชั่วโมง ใน24ชั่วโมงผู้เจ้าให้สังเกตจิตตัวเองว่า อยู่กับกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน ดังนั้นถ้าโยมอยู่กับลมหายใจได้1ชั่วโมง1ชั่วโมงนั้นไม่มีอกุศลสบายละ เหลืออีก23ชั่วโมงมีอกุศล ถ้าโยมเจริญอานาปาให้มากขึ้น20ชั่วโมงโยมเหลืออกุศลอีก4ชั่วโมงกุศล20เห็นไหม เบียดพื้นที่อกุศลออกไปออกไปออกไป พอโยมเจริญอานาปา23ชั่วโมงเหลืออกุศลอีก1ชั่วโมงเอง แล้วถ้าโยมเจริญ อานาปากุศล ตลอดจนไม่มีอกุศลเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระผู้มีพระภาคจะพยากรณ์บุคคลนั้นว่าจะปรินิพพานในทิฏฐธรรม คือในปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่อย่างเดียวของโยมก็คือความเพียร ความเพียรของเราที่จะรักษากองกุศลกุศลาสี คืออานาปานสติให้มากให้บ่อย เท่าที่จะมากได้ นะเอาจิตอยู่กับกายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สติอธิษฐานการงานรู้อยู่กับการงานที่ทำในปัจจุบัน ขับรถรู้ว่าขับรถ นะเราเป็นครูเขียนกระดานเรารู้เขียนกระดาน เราตั้งใจสอนเราตั้งใจทำงาน เราทำอะไรให้รู้อยู่กับงานนั้นๆล้างจานถูบ้านกวาดบ้านทำอะไร ให้ตั้งมั่นอยู่กับการงานนั้นพระองค์เรียกบอกกับพระอานนท์เรียกตรงนี้ว่าเป็นอนุสติฐานที่6สติอธิษฐานการงาน จัดว่าเป็นการมีสติสัมปชัญญะด้วยเหมือนกันเห็นไหม ดังนั้นการภาวนาไม่จำเป็นที่โยมจะต้องมานุ่งขาวห่มขาวเป็นโอดาตวัสนา จะต้องมาเข้าวัด จะต้องหาที่วิเวกหลีกเล้นที่แจ้งลอมฟางชะเงื่อมผาท้องถ้ำได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวล บ้านตัวเองนี่แหละห้องว่างๆนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกไป ก่อนนอน นะ ต้องทำนานไหมบางคนถาม โยมว่าทำนานไหมผู้เจ้าให้ทำนานไหม แค่ลัดนิ้วมือ ไม่น่าเชื่อนะ พระองค์ตรัสเนี่ยบอกภิกขุบวชมาเนี่ย ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่ลัดนิ้วมือ ขอน้อยมากพระเจ้าขอเราน้อยมาก โยมลองสมาทานเลยโยมจะทำ อานาปานสติวันละลัดนิ้วมือ แค่นี้ไม่ต้องขยันเกิน เอาแค่นี้นิดเดียว โยมทำตามโอวาทพระศาสดาแล้ว บวชมานี่ไม่เปลืองค่าข้าวสุกชาวบ้านแล้วนี่พระเจ้าตัดขนาดนั้นนะเห็นไหม แล้วแนะนำชาวบ้านให้ทำวันละกี่เวลา3 เวลา เปรียบเหมือนชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น ละลึกถึงลมหายใจอย่างน้อยลัดนิ้วมือวันละ3 เวลา โยมทำตามโอวาทพระศาสดาเป๊ะเลยเอาน้อยๆก่อน ใครทำได้สักเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วค่อยๆขยับเป็น5 นาที10 นาทีก็ว่าไปไม่เป็นไร นะ มันเป็นการเบรกการสร้างภพการที่เราปล่อยให้ใจเราคิดทั้งวันเลยคิดโน่นคิดนี่สารพัด มันทำให้เราฟุ้งซ่านโยม ไม่มีเอกคตาจิตไม่มีจิตตั้งมั่น พอโยมอยากจะมีจิตตั้งมั่นโยมก็ไม่รู้วิธีทำอีกเอ๊ะจะทำยังไงให้มีจิตตั้งมั่น พอมาเจริญอานาปาแล้วจิตฟุ้งโยมก็รำคาญอุ้ยจิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทำไม่ได้ ก็ไปคิดอตินิปาตะคือสำคัญตนว่าเลวอย่าไปคิดแบบนั้น แค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทำ แต่โยมต้องคิดว่าเราทำได้อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทำได้ มันไม่มีใครหรอกมานั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุ้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละ คนที่เป็นพระอรหันต์มาก็ฟุ้งมาก่อน พระพุทธเจ้าก็ฟุ้งมาก่อน ท่านจึงบัญญัติว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะนี่ แต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิต ท่านกำลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่าน จิตไม่ใช่ของเรา ท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้ เราก็อย่าไปเป็นมันสิ เราดูมันเฉยๆจิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังฝึกมัน สร้างนิสัยใหม่ให้มันเนี่ยพอใจ อยู่กับอารมณ์อันเดียว พระองค์เปรียบเหมือน การจับสัตว์6ชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้จับ สุนัขจับ สุนัขจิ้งจอกจับลิง นะ มาผูกด้วยเชือกแล้วก็ผูกเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง พอปล่อยสัตว์ไปเป็นยังไงไอสัตว์6ชนิดก็จะยื้อยุดฉุดไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไป ป่าช้าลิงจะไปป่า ในที่สุดไอ้พวกนี้ก็จะหมดแรง เพราะมันดึงสู้กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่ไหว มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ดังนั้นหน้าที่ของเราคือความเพียร โยมต้องทำความเพียรทุกวันวันละนิดวันละหน่อยทำทุกวัน รู้ลมหายใจทุกวัน เวลาตั้งความเพียรเนี่ยพระองค์ให้ ตั้งจิตอธิษฐานอย่างไร พระองค์ให้ตั้งจิตว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่ลุถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีเห็นไหม เอาตายเข้าแลกไปเลย นะหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่อ้าวตายวันนี้ตายรู้ลมหายใจ นะต้องรู้ให้ได้วันหนึ่งแค่ลัดนิ้วมือรู้ไม่ได้ก็ให้มันตายไป นะ1 นาที2 นาที3 นาทีต้องรู้ให้ได้รู้ลมหายใจดึงจิตมาอยู่กับลมหายใจ โยมทำงานเนี่ยยิ่งเป็นข้าราชการเนี่ย โยมมีโต๊ะทำงานของโยมเนี่ยก่อนทำงานโยมก็นั่งเงียบๆสัก 2-3 นาที รู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกโอ้โหสุดยอดแล้วอาตมาว่า แล้วทำวันละ3 เวลากลางวันทานข้าวเสร็จก็กลับมานั่งที่โต๊ะรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกนะ ตกเย็นปุ๊บก่อนนอน โยมก็นั่งบนเตียงนอนโยมเนี่ยสบายๆรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกนะ แล้วพอจะหลับจริงๆเนี่ยพระองค์ก็ให้ตั้งจิตยังไง ให้ตั้งจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการนอน โยมจะนอนหลับสบายหลับลึกหลับสนิทไม่ค่อยฝัน เป็นคนหลับง่ายไม่มีปัญหาในการนอน นะไม่มีอาการนอนไม่หลับนี่สบาย ไม่ต้องใช้ยานอนหลับใครเคยใช้เนี่ยจบปัญหาไปเลย มาเจริญอานาปานสติยานอนหลับอย่างดี นะหลับสบาย ตื่นขึ้นมาโยมก็สดชื่น แล้วการงานโยมจะดีดีเพราะอะไร เวลาเจริญอานาปานสตินิวรณ์ห้าและอกุศลจะดับ ถามว่าเวลานิวรณ์ห้าหรืออกุศลดับนั้นประโยชน์คืออะไร ปัญญาทุกประเภทจะเกิดที่คนคนนั้น ปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ปัญญาเบาโอ้โหปัญญาทุกชนิดเลย จะเกิดขึ้น เราก็จะเป็นคนเก่งมีไหวพริบปฏิภาณมีความเฉลียวฉลาดในการแก้ปัญหาการงานทางโลก มันจะมาเองทุกอย่าง พระเจ้าถึงบอกไปทำสมาธิไปฝึกสมาธิทำแค่นี้ชีวิตเจริญ ทุกเรื่อง และการทำสมาธินั้นเป็นผืนนา ที่ดี เป็นมัชฌิมายะธาตุยาเป็นปณีตายะธาตุยา เมื่อวิญญาณังปฏิทิตังจิตของเราไปตั้งตรงนั้นแล้ว ผลกรรมย่อมเจริญงอกงามเร็ว ทันในปัจจุบัน พระองค์จึงตรัสวิบากของกรรมสามอย่าง วิบากของกรรมที่ส่งผลในปัจจุบัน เวลาถัดมาเวลาถัดมาอีก บางทีอาตมาเคยได้ยินคนบ่นว่าแหมทำดีแทบตายทำไมความดีไม่ให้ผล อาตมาอยากจะถามกลับไปว่าเขาทำความดีอะไร ความดีนั้นเป็นความดีที่ส่งผลวิบากในทิฏฐธรรมหรือไม่ หรือส่งผลในอุปปัชชะหรืออปละปริยายะ เพราะเขาไม่ทราบไง เขาไม่ทราบว่าความดีที่เขาทำเนี่ยมันเป็นความดีที่ดีอยู่แต่ส่งผลในเวลาถัดมาและถัดมาอีก ไม่ได้ส่งผลในปัจจุบัน ดังนั้นถ้าโยมต้องการความดีที่ทำแล้วส่งผลทันทีเวลานี้ชาตินี้เดี๋ยวนี้เร็วที่สุดคืออะไร ทำสมาธิ จบละง่าย หน้าที่โยมอย่างเดียว ทำสมาธิเรื่อยๆบ่อยๆเท่าที่พระเจ้าทรงสอนไว้ แล้วต้องการอุปกรณ์อะไรไหมไม่ต้องการอุปกรณ์มีอยู่ในตัวลมหายใจเข้าออก อย่าไปพึ่งอะไร ขนาดพระอานนท์เนี่ยพึ่งพระสารีบุตร พอพระสารีบุตรปรินิพพานเนี่ยร้องไห้เสียใจทั้งที่เป็นโสดาบันเห็นไหม ผู้เจ้าต้องมาเตือน แล้วก็เลยบัญญัติข้อธรรมว่าอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อย่าพึ่งอะไรนะนอกจากตนเองแล้วก็ธรรมะ แค่นั้นเอง เราจึงมีอุปกรณ์ทุกอย่างในการพึ่งตนครบแล้ว และพระองค์ก็อธิบายเสริมว่าการพึ่งตนพึ่งธรรมเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเองเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม นะ แล้วทั้งหมดเนี่ยทำยังไง รู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวสติปัฏฐานสี่ครบ